สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเพจของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเผยคลิปของเพียวกับบุ๋มบิ๋มที่ได้มีการอวยพรสวัสดีปีใหม่ชาวไทยนะครับ เพียวบิ๋มก็ได้มีการอวยพรแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนพร้อมทั้งให้ช่วยตามเชียร์ทีมชาติไทยในปีหน้าด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แฟนๆวอลเลย์บอลเหนียวแน่นอยู่แล้วครับ ยิ่งปีหน้ามีรายการสำคัญอย่างคัดโอลิมปิก แฟนๆ ส่งกำลังใจให้หนักๆรัวๆแน่นอนครับ ทั้งเพียวบิ๋มก็มาในลุคของสีผมนะครับ อย่างบิ๋มลุคนี้เราก็ได้เห็นเธอมาตั้งแต่ที่ไทยแล้ว ส่วนเพียวลุคสีผมนี้ก็สวยงามมากๆเลยครับ สดใสทั้งสองคนเลยครับสาวไทย
ใหม่ค่ะทุกคน ปีใหม่นี้นะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังปรารถนาเลยค่ะ
แล้วก็ปีนี้นะคะ อย่าลืมเชียร์พวกเราเหมือนเดิมนะคะ
เจอกันครับ